งานเกิดอีกแล้วพี่น้อง
เกิดจากกอ
เอามาอย่างโทษ
อืมโอ้สองสาม
พอไปเปลี่ยนเอาต้นน้ำแข็งนะมันจั่วเลยพอเปลี่ยนให้ลูก
เปลี่ยนแล้วไหมเออพอเปลี่ยนให้ เอาสร้างเนาะบัดนี้เอาสร้างเนาะ
เอาสั่งไว้ลูกไป เอาตอนนี้แล้วเอาตอนนี้แล้ว
เออเอาเปลี่ยนเปลี่ยน
โดยโดยสบายดีป้าลุ
สบายดีป่าลูก
ง
อย่าให้อย่าห้องเลยก่อนเด้อ
ได้แล้ว ตื่นเถิงเลย
อืมขี่นี่แหละ
ปุ่นตีไอ้หนุเงียบไปไอ้หนุเทลงพอ
ที่ลงใจ
เทลงกระมังลงซา
เอาเลยเก้
ปอกให้พ่อจังหวะหึงนะ
เออ
กามันใส่
ไม่
สบายดีพี่น้อง
พอดังๆเลยให้มันถ่วมเสียงเพลง กินน้ำนะโอ้ยดีแท้
นี่ก็ใช่นี่ให้ตัวนะ
อืมๆกินแล้วลูกกินแล้วกินแล้ว
เออเออ
มันจะ
แม่บอกกินแล้ว
เออ
บ่ได้หุบลายเธอ
กินแล้วกิน กระตากแดดได้พอกับโทรศัพท์แม่มากครับ
นี่ใส่นี่
เฮาใส่นี่นี่
เออตัวใส่หันเขาใส่นี้มันจะบ่ได้
เฮาใส่นี่เฮาใส่กระตา
เออแม่นแล้วจังหวะนะ
ให้งัวกินเพราะ
เออแม่นแล้วให้งัวกินพร้อมบ่ล่ะ
อืมงัวหิวเลยน้ำไม่ไล่อยู่
เบิ่งลูกเบิ่ง
อืมทำไมเขาจะปลูกขายนี่
โดยโดยโดยอย่าบอกนั่นนั่นลูก
ไม่หวาน
อย่าบอกนะบ่ฮู้ภาษาอืม
ทำไมหวานบ่
ก็ออกเมียนชื่อดอกหมดแล้วประมาณเที่ยงยังต้ม
ประมาณบ่ายยังแกง
อืมเผื่อป้าจะมาก็บายนี่แหละอาจจะมาเราประตูเนาะ
อืม
บอกเราจังไปควายจะผูกใช้
อยู่แล้ว
อ้าวบ่หอนไปยังวะ
อ่อนเนาะจักว่าบ่มีน้ำบ่จัก
อืมไผขึ้นมาเอาเข้าไป
บ่มีก็เอาลงมากินอยู่น้องเลยนะ
น้องใช่
น้องจูบขึ้นน่ะเด้
โอ้ยดุมันก็เมื่อยยางแล้ว
โอ้ยใกล้ๆนะหม้องข้อยผูก
บ่
อืมเอาลูกน้องที่ตกมันนะให้มันไม่
พอดีมันขึ้นมาได้อ้าหมอนี่
อ้าว
เด้อเฮ็ดได้บ่สิ
งั้นนี่แม่เช็คมุกให้ลูก
ดึกลง อืม
แล้วก็กินน้ำแหน่
กินหยังลูกกิน กินหยังนี่นี่
อันนั้นเงินถ้วยหนึ่ง ให้เงินสามพัน
บ่มีนะ
ไปหาพันอยากกินพอกินโอ้ขี้ถี่อ้าว
โอ้โห
เห็นว่าขอเงินเพาะชิ้นนี่เพาะชิ้นนี่ ไปนั่งน้ำเพาะอย่าเฮ็ดลูก
บ่เอา นาทีนะ
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดคนเก่งคนเก่งแม่ละบอกดูบ่จอนไปในรถคือว่าเป็นเบิดอันขี่รถในเอียงก็ว่าเป็นเบิด
อืม
แม่ละทางกินจะเพิ่นก็ อายก่อนรอดูเอาโต๊ะห้องก็ตื่น
ตั้งแต่คืนน่ะ
อืมอีกไปนอนตอนไหนแล้วจำ
กลัวแล้วมันนอนดึกเนาะ
นอนแล้วหึเช็ดเช็ดนะลูกมันหน่อยนะเอาเสือเช็ดเสือเช็ดดู
อุ้ย
อืมทำอยู่กระเพาะแล้วแม่จะมาแจกโรงทาน แม่จะมาทำงานทำการในวันเสาร์
มืดเลยเจ๊
วันเสาร์ก็ยังวะ
ออกมา
โอ้
ออกมาจึงเป่าเค้ก
บอกว่าวันเสาร์วันเสาร์ยังบ่เข้าใจ
วันเสาร์
เห็นเค้กเหรอเฮ้ยแม่แม่ตู้แน่เค้กเพียงหนึ่งดอกกระเป๋ากันในหนทาง
มื้อใด
ใน TikTok แม่ตู้แน่แม่ตู้แน่
โดย
บ่ไป
ไปไสลูก
ไปบ่
โดย
เว้
เป่าเค้กเพาะไปเก็บเป่าเค้กปุ้ง
มีหยังแหน่ลงท่านี่น้ำอารมณ์นี่
ผัดหมี่ข้าวจี้ทางข้าวลุงจ้ะ
อืม
ลุงกับป้าจ้ะ
เป็นเจ้าภาพเองนะ
บ่แล้วผู้ใหญ่ใจดี
อืม
แล้วก็ซุมเฮาร่วมนำ
อันนี้ก็ผู้ใหญ่ใจดีแต่ว่าเนี่ย
อืม
รวมแล้วรวมเว้าแล้วก็มีข้าวจี่มีผัดหมี่แล้วก็มีน้ำอารมณ์
แล้วก็มี FC นำแล้วก็เจ้าภาพนำพี่น้องเอ้ยซุมเฮานำแหมกับลุงนำบ่แม่นว่า
อืม แม่น ไอ้โน่ก็มื้อแจกโลดแหล้ว
เฮาก็มีส่วนไอ้โน่เจ้าก็บ่อยากเฮ็ดบุญบ่
บ่
เอ้าก็ <laughs> แต่ว่าอยากต่ออยากต่อหานต่อแขน10บาท20บาทก็ว่า
เออให้ตอนเนาะเมื่อกี้
เออตีก็สิซื้อๆต่อใครอยากทำโมทำบุญโมทนาก็ได้พี่น้องเอ้ยผู้ละห้าละ10เนาะบ่แม่นว่าสิเจาะจงว่าผู้นั้นเท่านี้เท่านี้เท่าเนาะ
เอาเมื่อกี้
ผู้ละห้า
แล้วแต่ไปแล้วแต่เรา
แล้วใจศรัทธาเนาะ
เฮา
แม่น
กำลังแล้วแต่กำลังแล้วเนาะ
เฮาสิโม่เช้า
เราแล้วแต่
เป็น
กำลังเรา
คันว่าไปทานเบิดตัวเจ้าของบ่มีกินเพราะว่าบ่ได้บุญซ้ำ
อืมเจ้าของอดแฮงก็ได้ทุกข์กว่าเก่า
เฮาสิเอาร้อยเช้า
อืม อืม
ถึงเช้ามา
อืมเจ้าก็มาต่อ
เห็นเหรอ อันได้ยินเขาว่าเลาะเจ้า
มันร้อยเศร้าก็เศร้าพันก็ได้ เงินบ่หลายก็ก็เศร้าคือกัน
อืม ร้อยซาวมันร้อยซาวมันหลายโพดเด้อฮะซาวบาทก็ได้
เออมันจะเจ้าไป
เออซาวมามันสิซาวไป
เจ๋งเลยแน่เลย
บ่แม่นว่าสิเห็นเขาเอาร้อยซาวแล้วเอาร้อยซาวคือเก่า
เจ้ามาเจ้าไป เอาชกเลยเช้า
เออแล้วแต่ใจศรัทธาดอกนะ
ปั๊บงานวันเกิดบักคำเลยปั๊บวันเกิดบักคำเลยพี่น้องเอ้ยไปแรกไปพู้นแหล้วเนาะแจกลงท่านแล้วพู้นแหล้วจังสิได้มาให้บักคำเป่าเค้กบ่ได้จัดได้เจิดดอก เป่าเค้กซื่อๆป้าลุงเอ้ยบ่มีเงินจัดบ่มีผู้ใหญ่ใจดีจัดวันเกิดบักน้อยบ่เนาะฮะมาถูเนี่ย
หยังดอก
มาแม่เสียไทยมา
เออไปให้แม่เบิ่งไปให้แม่เบิ่งเร็วๆ
ลามา
เพิ่นเปิดในวัดนี่บ่
ในวัดค่ะ
เออฮอดสิฮอดมื้อบุญเลยเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็วันคานวันที่21บุญก็สิเป็นวันเสาร์วันที่25
ตรงกับวัน
ตรงกับวันเสาร์วันที่25
วันเสาร์ตรงกับวัน
วันเกิดน้องมังกร
มังกรกับวัน
วันหยังอีกโอ้จ้า
โอ้ยอย่ามาใกล้โทรศัพท์ละอะไรตัว
เนี่ยหยังลูกไปหาแม่ติซั่นแหละนั่งลง
นั่งลงลูกนั่งลงสบายดี
สบายดีเร็วๆเร็ว
สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ
ผมชื่อมังกรครับ
ผมชื่อบังกรนอนเวน
หรือว่าท้าวไทเติ้ล
ไทต้น ชื่อจริงเท่าไทเติ้ลชื่อเล่นน้องบางกรอน
อย่าไปใส่ตัวนั้นติเอามาใส่นำกันนี่ลูก
บางกรอนนอนเว้น คนดื้อสิมากับความดุพี่น้องเอ้ย
มันสิคายตัวนั้นเอาไว้ก่อนพอสิแก้ดอก
กินนมแม่ได้หมอนิดหน่อยนะหมอบ่กินนมเสริมอาเตียงวะ
อืม ใส่
ลูกอีนางแหละ
กินนมแม่บ่
อืม
อืม
เครื่องนมเสริมว่าอยากให้กินนมเสริมพร้อม
มันคานมันหยังแล้ว
เออแม่นมันทางกันได้สี่ห้าเดือนหนึ่งเหรอพอตกแล้วเพาะ
สิเอาไปใช้นั่นนะ
ซื้อหน่อไม้น้ำอาพี่น้องเอ้ย
เอามาไว้ลูกเอามาไว้
ว่าอยากเอาเงินซ้ำถิ่มให้เฮาก็แลนเอาไปกินโลดไปกินโลดแม่นสิได้กินตลอดว่าซั่น
เอามา
เลยเลยลูกตกเลยฮะ
เออ
ก่อน
จุดก่อนก็มาให้เป็นสองโลว่าจัก <coughs> ได้กินตลอดนะเพิ่นเอามาให้ตลอด เราก็เอาเงินให้เลยเนาะคันเงินบาทน่ะโล55บาทพี่น้องเงินกีบน่ะโล35,000เดี๋ยวเพิ่นเอาโลสามขีดเอานำแต่30,000อันนั้น50บาทบ่อยากเอาซะนั่ง
คันว่าทีมแลน
อื้อนั่งปอกซ้อมให้อีก เขาเขาก็มาเอาลงวัดแหน่เออ
ทานนำ
อืมอยากเอาบุญแหน่ว่าซั่นอยาก
เอามาพอสิแกะ
ขายแหน่เงินก็อยากได้บุญก็อยากเอาว่าซั่น
อืมน้ำก็มีเนาะ
อืม
ซื้อปลาแดกแป้งนัวพอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัว
ยังเข้ามาอีกที่พอกันเลย
เฮ็ดอะไรลูก
เอาบ้องหน่อยให้มัน
เอาจับมาโลดจับมาโลดขอเออเอาโลดห่างแต่ถิ่มก็พอ
ก็พอดีเนาะเฮ้ยเนาะแกงน้อยเหมือนกัน
โอ้ยอันนี้ก็หลายดีนะ
แกงน้อยมันก็
บัดไปแกงนะบ่หลายๆหนึ่งเดะนี่นะ
มันไปต้มกำเดียวนึงไง
ตักถ้วยหนึ่งบ่หมดดอกสองสามถ้วยพู้นคันแกงน่ะ
มันไปต้มนะกำเดียวนึงไงนี่
อืมบ่กำเดียวหรอกสองสามกำพู้น
หาเบิ่งกำเดียวนี่
เออถ้าเบิ่งดอกอือฮึ โดย อืมน้อยนะลูก
ป่าตายช่องตัว
อืม
เห็ดป่าแห้งแห้งเลยก็แดง
ไปแห้งตัวละ
อืม
โดย
ก็คือบอกเอามาจี้กินบ่สิ
อืมก็อยากเขามาจี้ได้ตัวอาหารเที่ยงโต
อุบพางเลย
เพาะน้ำเพาะ
อืมโดยโดยทิ้มทิ้ม
โอ้ยน้ำก็มีอะไรลูก
อืม
อะบัดแก้ออกมา บัดแก้ออกมานะซ้ำนี่เด้อ
เออ
ถ้ามา
บ่สิใหญ่กว่าอยู่ดอกตอนน่ะส่ำนี้
เห็นละ
ส่ำนี้บัดแก้วมานี่นี่ส่ำนี้
ลื่นหักอีก
บ่ลื่นแนวโลดนี่
ลื่นถ้าเบิ่ง
ถือไว้โลดนี่
เออ แน่เรื่องโลดเด้อ
อืม
แกให้เบิ่งง่ายกว่ากันนะฮักคืออ่อนเถอะวะ
น่ะเห็นบ่น้อยๆซะน้อยกว่าตัวนี้อีก ตัวโน้
ตัวนี้แหละใหญ่กว่าหมู่ ไม่ออก
มื้อนั้นแกงผัดของเราต้มไว้เนาะต้มใส่ตู้เย็นเนี่ยผัดมันอยากคือหน่อไม้ <laughs> มันคือหน่อไม้ดองเออให้อีกป่องกระแจคือใหญ่แท้
มันจะง่าย
เฮ็ดบ่ขาวนะโนะ
เออ กระตุ้นมุกใหญ่
แสดงว่ามันก็เบิ่งเนาะพวงกระแจมันแบกพวงกระแจมาเนาะ
ฮะ
กระตุ้นไปนั่นโตหาวกว่าคนมื้อนี้พักผ่อนเด้ไอ้โน่ค่ำไปยังสิได้รดสวนว่างงานไปหมอ
เอามือเฮ็ดอะไรกินเห็ดน่ะ
หนึ่ง
เบิดบ่
หนึ่งจำแจ่วบ่
เบิด
เนี่ยหมอก็ไปแหวอามินมาได้อีกแล้วเฮ้ย
อืม
รู้จักความอีกได้อามินบ่ได้เด้เมื่อหมอก็ไปแบ่งให้อามินหมอมาว่าอามินอายุ
บ่
อามินบ่เอาไป
ให้เกณฑ์ทานในเมือง
เดี๋ยวแกท่านแม่ก็จังบ่เอาเฮ็ดได้ <laughs> แกท่านอยู่ไสน่ะ
อืมดูมันจะมี
เงิน
อืม
เงินเงินเสี่ยวตัวนะ
อืม
เสี่ยวตัวไปไสเดะนี่
บวชเลย
อืม
บวชเลย
แต่ว่าคันบ่หนาวนี่คนคือสิหลาย
อืม
หากันลงทานกัน คือสิหลาย
น้องท่านนะ
อืม
ในบ้านเราเองนี่น่าสิหลายเจ้าเนาะ
อืม
เบิ่งเลย
ก่อนในทางเรานี่ก็
ห้องห้ามบอกเธอเด้อจำ
ทางทางลุงบังคับนี่ก็หลายแล้วเนาะหลายอย่างแล้วเนาะ
ที่ที่เรารู้ก็สองสามเลยเนาะ
อืม
แบบว่า
สาม
สองสาม
สี่แล้วสี่เจ้าแล้วนี่
สี่บ่เจ้ารู้นะถูกหลายอยู่ดอกลงทานนะ
เต้าหู้นะ
เออ แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ด
ก๋วยเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบนะ
อืมก๋วยจั๊บแล้วแต่
ก๋วยจั๊บนั่นจักไผบ่รู้คือกัน
แต่ไม่มีบ่
จักบ่รู้
อืม
นี่
ถ้าเบิ่ง
แต่ว่าทางลุงเจ้านี่ผัดหมี่แล้วก็ข้าวจี่
เออกับผู้เรารู้นี่นะอืมแล้วก็น้ำอัดลม
นี่ เม็ดพลัง
แล้วก็น้ำลม
เม็ดพลัง
พวกกาแฟโอวัลติน
ตึกฝา
อืม
อันหม้องอันของพี่อันคนสวยเพิ่นเด้แม่นบ่ผู้ป้าว่า
แล้วก็ เมื่อเออ อันนั้นของ
เฮากินกาแฟ
ป้าฟ้าน่ะ
นะ
เออนั่นแหละแม่นของพี่น้ำฟ้า
สีฟ้า พี่ฟ้าจ๋าวันเกิดหลานชายนะคะ
หลายอย่างอยู่เว้าแล้วก็ได้
อย่าลืมนะคะ อยากกินย่างปีกเป็ดค่ะ
มันต้องหลายคนแล้วออกไปช่วยกันแจกก็ได้
บ่มีไผดอกก็สิมีแต่ซุมเฮาเนี่ยของเขาก็เฮ็ดของไผของมันเนาะ
นั่นแหล้วแต่มื้อกันนั่นแหล้วก็แบบ
สิมีแต่พี่น้องซุมเฮานี่แหละ
เฮาสิไปเลาะได้ฮะ
กับป้าแหล้วเว้ย ป้าบ้านปังเลย
เฮาสิไปเลาะได้
อย่าแล้ว
อา
ฮะ
เออไปรอดเลยแหล้วคันโต
นั่นแหละพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์
คันโตกล้ามันสิเป็นหยัง
เออ
สบายดี